สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ หาเห็ดในป่านะครับผมวันนี้มาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับผม
ไอ้ นั่น
สวัสดีครับ
เละตอนนี้
สวยๆเลย นี่ ต่อมาเป็นพานล่าเห็ดนะครับผม
อ๋อเมื่อกี้ปีเดินมาจากควานู้นมันไม่มีดีครับ
โอ้มด
นี่
ไหนขอดูหน่อยสิ
3-4 ดอกตั้งแผงเลยนะ
เออโอ้
นี่ตั้งแผงเลย
ตรงนี้ดอกนึง
นี่
โอ้ เห็นไหม นู่นนะ เทียบเลยเพื่อนดึงเลยดึงโชว์หน่อย
ดี ครับ
งามเลยอะ <laughs> มันสวย โอ้โหเอาเพื่อนหยิบเลยถอนเลย
นี่ไม่รู้มี
อ่ะ
ไม่ถ่ายโชว์พี่ไก่แกอ่านไม่อยู่ จับไปก่อนจับไปก่อน
โอ้โห
อย่าตกก่อนนะลูก
ดงมันนะ
หาเห็ดก่อน
ตัดออกโอ้โหโอ้เหยียบดอกเบ้อเร่อเลยเหยียบทิ้งอ่ะ
ไง
อยู่ใต้
เอาใจได้กันหลัง เหยียบมั่งข้ามมั่งธรรมดาเลย ไม่สนใจเราไม่ใช่ใส่ปุ๋ย เอาได้ได้
ขอดูหน่อยครับ ไหน โอ้โห นี่เพื่อน ดูก่อนครับนี่
อุ้ยชิบหายเลยดอกยักษ์เหยียบหักมาแล้วมั้งการย่อย
เนี่ยครับ เปิดซิงทุกปีเลยนะเรา ดอกสวยๆ กำลังม่วงๆตุ่มๆ นี่ครับ นี่กำลังดีเลยนะ นี่กำลังดี ครับผม
ไอ้ลมล่มมันเอาลมล่มมานะ
เนี่ยครับเป็นกลุ่มเลยครับผม
บ้านอยู่ไหนครับ ฮะบ้านอยู่ไหนครับ
นี่ครับ
มาเลยนี่เห็ดเม็ดนี้ ถ้าว่าพึ่งงอกอย่างเงี้ยรู้เหล่งอย่างเงี้ยไปเอามาขายนะก่อนพูดโล150ครับในเฟซพูดโล100กว่าบาทเฮ็ดนี้ ครับมันพูดค่ายมันรั่วเลยนะเดี๋ยวว่ามันทำเป็นทุ่งค่าย
มาดู
ได้พูดถึงผัดกินอร่อย
เนี่ย
ติดอันเล็ก
ใช้ได้เลยครับ
เยอะอร่อยดี
วันนี้มาเป็นพรานล่าเห็ด ค่อยดูมันก็จะมี ช่วงแรงก็จะมีอยู่ทุกที่ครับ ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ได้นะ มีอยู่แบบ นี่ฮะ มันหลุดติดพวงมา เกือบจะเดินผ่านไปแล้ว นี่ไง กำลังสวยเลย นี่ครับ ใช้กล้อง ของเพื่อนนะครับ ดูนี่กะละมัง โคมนะครับ โคมทั้งโคมนะครับ ขนาดนี้ ขาดบ้างหักบ้างครับแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะน่าจะเยอะพรุ่งนี้ เพราะวันนี้กบไว้เยอะอยู่ ดูครับไม่ใช่น้อยเลย
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาชมกัน ว่าจะทำอะไรกินหรือว่าจะไปหาเพิ่มได้อีกหรือเปล่านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับสวัสดีครับ